ครับที่เขาว่า แพงกันจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับสองเหรียญนี้ครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานครับผม เราเพิ่งเอาออกมานะครับเมื่อกี้นี้นะครับก็เอามาให้รับชมครับให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ ก็มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับดูสังเกตดูเหรียญครับ สองเหรียญนะครับ สวยนะครับเป็นเหรียญสองสีนะครับผม เห็นไหมครับ สวยมากนะครับสองเหรียญนี้นะครับ ก็เอามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับ นี่นะครับ สวยนะครับสองเหรียญนะครับ สองเหรียญนี้ครับเขาว่ามีราคาแพงนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีราคาแพงจริงหรือเปล่านะครับ แต่สังเกตนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับสองเหรียญนะครับ นี่ครับ เอามาให้รับชมนะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ แปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ยี่สิบปีครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับผม นี่ครับ อ๋อขอโทษนะครับแปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์ครับถูกแล้วครับ นี่ครับ สวยนะครับ แปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์นะครับสองเหรียญครับ นี่ครับ เงาวิ่งเลยนะครับผม นี่ครับหนึ่งเหรียญนะครับนี่ก็ เหมือนกันครับ นี่นะครับ เขาว่าราคาแพงนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแพงเท่าจริงหรือเปล่าครับ นี่ครับ เราดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ สีนะครับสีครับ สีจะไม่เหมือนกันนะครับซ้ายมือนะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เอามาให้รับชมนะครับ แต่ละเหรียญเป็นไงนะครับ แปดสิบปีกระทรวงพาณิชย์นะครับ นี่ครับ เป็น เขาบอกว่าราคาแพงนะครับ ก็สนใจก็ยังไงก็ติดต่อมานะครับผม นี่ครับ ก็งั้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับผม